อันเนี้ยที่เราเปิดไปเมื่อสักครู่เนี้ยเป็นเขาเรียกว่ากลวิธีในขั้นปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
ในวันเลือกตั้ง แต่ทีนี้ครับทางสวสำรองที่ออกมาแฉวันนี้มาหาเราที่ พี พี ที วี เลยนะครับคราวนี้ไม่ได้พูดแค่กลวิธีในการปฏิบัติแล้วท่านพูดในภาพกว้างให้ดูเลย ว่ามันมีการปฏิบัติมันมีการล็อกกันยังไง
อ๋อ ค่ะ
นะวันนี้มาไล่เรียงกันครับคุณอัครวัฒน์พงษ์ธนาชลิตกุลตัวแทนกลุ่มสวสำรองนะครับหลังจากท่านเปิดไปเมื่อวานเราเชิญท่านมาที่สำนักงานของเราให้มาเล่าให้ฟังหน่อยอธิบายให้ฟังหน่อยสิมันล็อกกันยังไงขบวนการเนี้ยที่บางคนกล่าวหาว่าเป็นอ้างยี่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุณอัครวัฒน์เปิดเผยว่าจุดเริ่มต้นของขบวนการนี้มันเริ่มจากมันจะมีตัวแทนฮะไปหาคนมาลงสมัครตามกลุ่มต่างๆยี่สิบกลุ่ม
อาไปหาตัวแทนสมัครก่อน
ไปหาคนลงที่เป็นคนของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ทั้งยี่สิบกลุ่ม จะมีค่าตอบแทนค่าลงสมัครเบื้องต้น ห้าพัน บาท
อืม
และมีเงื่อนไขว่าคุณต้องเลือกตามที่เรากำหนดนะ
โอ้ แค่ลงสมัครนี่ได้แล้วนะ ห้าพัน น่ะ
ขอให้เลือก
ค่ะ
แต่อันนี้ไม่แน่ใจรวมค่าสมัครหรือเปล่าเพราะค่าสมัครรู้สึกจะ
อื ม
ห้าพัน นะ
อ๋อ
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ห้าพัน นี้รวมค่าสมัครแล้วหรือยัง
ค่ะ
เอาเป็นว่าหาคนมาลงได้จากนั้นครับรอบแรก รอบแรกเลือกระดับอำเภอ ถ้าเกิดสมมติท่าน ได้รับการเลือกรอบแรกผ่านมา ท่านจะได้เงินหมื่นหนึ่งฮะ
อ๋อ
ถือว่าประสบความสำเร็จเข้ารอบ
ค่ะ
จนเข้าสู่การเลือกระดับจังหวัดก็ผ่านกันไป ผ่านมาเสร็จจนมาถึงระดับประเทศครับ เขาจะเริ่มมีการสัมมนาแล้ว
อืม
พอหลังจากรู้ตัวว่าคุณเข้ารอบระดับประเทศรอวันสุดท้ายไปเมืองทองเนี่ยนะฮะไป
ค่ะ
Impact เนี่ย
ค่ะ
เขาจะจัดสัมมนาตามโรงแรมต่างๆสัมมนาสองคืน
คือเทรนงาน
สัมมนานี้มีขึ้นก็คือจะมีเทรนเนอร์
ค่ะ
เขาจะมาบรรยาย
อ๋อ
เขาจะบอกว่าเดี๋ยวท่านต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะต้องเลือกหมายเลขอะไรเดี๋ยวเราจะมีโพยให้ท่าน
ค่ะ
ท่านก็เลือกตามนี้เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นการทำความเข้าใจ
อา
ว่าเดี๋ยวเราจะบอกให้ท่านทำอะไรให้ท่านทำตามนั้น แล้วก็บอกว่า ในใบเลือกในขออภัยในใบสวสาม
ค่ะ
ซึ่งก็คือใบแนะนำผู้สมัคร
อันนี้มาเป็นเล่ม ๆ เลยนะ เป็นหนังสือมาเลย
จะมีการเขียน เบอร์อยู่ข้างหลังเพื่อให้ท่านเลือกตาม
ค่ะ
ขั้นตอนนี้ครับ ท่านจะได้เงินมัดจำก่อน สองหมื่น นะถ้าเข้าระดับประเทศนะ เอาไปก่อน สองหมื่น เดี๋ยวผลมามีโบนัสเพิ่มไปฟังเบื้องต้นจากคุณอัครวัฒน์ก่อนนะ
การทำโพยนี่ก็เรียนให้ทราบนะครับว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันสองวัน มันมีมันมีขบวนการจัดเตรียมหาคนก่อน พอหาคนได้เสร็จปุ๊บก็มีการนัดหมาย อ่ามีการนัดหมายเสร็จ ไปอยู่โรงแรมต่างๆอย่างที่เป็นข่าวกันนะไปอยู่โรงแรมตาม เขาเรียกว่า อยุธยามั่ง นครนายก แล้วก็ปทุมธานีแล้วก็เขตปริมณฑลที่ที่สถานที่เขาจัดเตรียมไว้แล้วก็มีจัดเตรียมพอทุกคนมาอยู่รวมกันหมดแล้วก็มีการเข้ามาในห้อง เพื่อจะมีแล้วก็จะมีเทรนเนอร์นะมาคอยบอกว่านี่วิธีเขียนเขียนด้วยลายมือนะทุกคนต้องเขียนด้วยลายมือตัวเองนะอ่าคนคุณพากันทำตารางขึ้นมานะตารางนี้ทำไปเลยนะไอ้ยี่สิบยี่สิบช่องอ่ายี่สิบช่องก็เขียนลำดับไว้หนึ่งสองสามสี่ห้านี่อ่า ช่องที่หนึ่งนี่เขียนห้าคนนี่หมายเลขนี้เลยนะ หมายเลขก็คือหมายเลขที่ขบวนการที่เขาเตรียมไว้แล้วว่าคุณเลือกตามหมายเลขที่เราบอกเลยเขียนตามหมายเลขที่เราบอกเลยไม่ต้องเขียนหมายเลขอื่นคุณไม่ต้องไปสนใจสวสามไม่ต้องไปอ่านประวัติอะไรทั้งสิ้นเลยคุณเขียนตามนี้ เสร็จแล้วก็ แจก อ่าพอทุกคนเขียนเสร็จก็คือเขียนเขียนไว้ตรงไหนบ้างนี่ก็คือเขียนไว้ในเล่มสมุดสวสามที่ได้ถือมาจากระดับจังหวัด
ทีนี้ครับในวันเลือกรอบสุดท้ายระดับประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องมีคนตกรอบบางส่วน
อือฮึ
เพราะว่าพอเข้ารอบระดับประเทศแล้วเนี่ยเขาจะให้ผู้สมัครกลุ่มเดียวกันเลือกกันเอง
ค่ะ
ไม่เกินสิบคน เลือกตนเองก็ได้ แต่จะต้อง นะลงแบบให้บุคคลใดเกินหนึ่งคะแนนไม่ได้
อื
ลงให้ตัวเองได้คนที่ได้คะแนนสี่สิบลำดับแรกจะเข้าสู่รอบสองของรอบสุดท้าย
ม ค่ะ ค่ะ
ก็แปลว่าวันนั้นเนี่ยต้องแบ่งครึ่งเช้ากับครึ่งบ่าย
ค่ะ
ครึ่งเช้ามากี่คนไม่รู้ แต่จะตัดเหลือแค่สี่สิบคนเท่านั้น เอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านตกรอบแรก ของวันสุดท้ายเนี่ยของช่วงเช้าเนี่ย ท่านจะได้คนละ สามหมื่น
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดท่านเข้ารอบบ่ายไป แต่ตกรอบบ่าย ท่านได้ แปดหมื่น
อ๋อ ถ้าตกรอบเช้าได้ สามหมื่น ตกรอบบ่ายคือไปอีกขั้นหนึ่งได้ แปดหมื่น
ได้ แปดหมื่น
ค่ะ
แต่ถ้าชนะก็คือได้เป็นสวเลยถูกไหมฮะ
อ๋อ
คุณอัครวัฒน์บอกว่าหากคนที่ได้รับเลือก เข้ารอบเกินกว่าจำนวนที่กำหนดเอาไว้ เขากำหนดเอาไว้ว่าเขาอยากได้หนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติมันเกินหนึ่งร้อยยี่สิบจะได้โบนัสเพิ่มอีกคนละแสน
โอ้โฮ
ไอ้ตัวเลขเนี้ย ทำไมรู้ไหมฮะ
ค่ะ
มันสอดคล้องกับตัวเลขเจ็ดเบอร์ ของแต่ละกลุ่ม
ค่ะ
เพราะเจ็ดเบอร์ที่มันมีโพยออกมาล็อกออกมาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดท่านคูณยี่สิบเท่ากับมันหนึ่งร้อยสี่สิบ
อา
แปลว่าเขาเผื่อเหลือเผื่อขาดมาตั้งแต่ระดับนั้นแล้ว
ค่ะ
ว่าให้เลือกหนึ่งร้อยสี่สิบเบอร์ ดังนั้นถ้ามันทะลุเป้าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบตามเส้นก็เอาโบนัสไปเลยคนละแสน
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นไปตามนี้จริงๆเนี่ยนะครับ ก็แปลว่าคนที่รับจ้างมาสมัครรับเลือกตั้ง คนที่ไม่ได้นะ
ค่ะ
ไม่ได้
ค่ะ
ท่านจะได้เงินประมาณแสนหก
อ๋อ
ถึงสองแสนหนึ่ง ส่วนท่านที่ได้
ค่ะ
ท่านก็ได้เงินเดือนสว ท่านก็ได้เกียรติประวัติและไม่รู้ว่ามีโบนัสเพิ่มหรือเปล่าด้วย
อืม อืม ค่ะ
ย้ำนะครับ ว่านี่เป็นข้อมูลจากคุณอัครวัฒน์นะฮะ
อืม
สำหรับโพยที่เขียนไว้หลังใบสวสามที่ผู้สมัครนำติดตัวไปในคูหาช่วงเช้า จะเป็นโพยที่เขียนมาจากการรวมตัวกันที่โรงแรม เพราะตามข่าวท่านนอนโรงแรมเดียวกันด้วยซ้ำแล้วพอมันเลือกช่วงเช้าเสร็จไอ้ใบสวสามนี้มันจะใช้ไม่ได้แล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ อ่ะไม่ได้ เพราะว่ารอบบ่ายเนี่ยมันต้องต้องคัดมาก่อนจากรอบเช้าใครตกรอบใครเข้ารอบ
ใช่แล้ว แล้วมันก็เหลือสี่สิบคนแล้วด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญฮะ มันเป็นการเลือกแบบไขว้กลุ่ม
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าพอเข้าสู่รอบบ่าย เจ้าหน้าที่เขาจะแจกใบสวสามก็คือแนะนำตัวผู้สมัครใหม่
ค่ะ
เพราะใบของรอบเช้าใช้ไม่ได้ ในการเลือกช่วงบ่าย เขาบอกว่า ผู้สมัครที่ถูกจ้างมา จะแอบเขียนเลขลงในกระดาษเล็กๆแอบนำติดตัวเข้าไปในคูหาครับ
โอ้
จุดสังเกตอ้าวแล้วจะรู้ได้ยังไงคนไหนคือคนที่ถูกว่าจ้างมา คุณอัครวัฒน์บอกว่ามันชัดมาก ก็เขาขึ้นรถมาลงรถมาด้วยกันแต่งตัวเหมือนกันใส่เสื้อสีเหลืองใส่สูทแจ็คเก็ตคลุม คนกลุ่มนี้ คุณอัครวัฒน์อ้างว่าถูกยกเว้นในการตรวจค้นก่อนเข้าคูหาด้วยซ้ำ
อ๋อมีการยกเว้นแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่มีการค้นเลยเหรอว่าจะมีโพยมีอะไรติดตัวใส่กระเป๋าเสื้อใส่อะไรมา
เออ
ไม่ค้นด้วยเหรอ
คุณอัครวัฒน์อ้างมาแบบนี้ ว่าคนเหล่านี้จะถูกงดเว้นการตรวจ แล้วก็แอบเอาโพยที่เขียนใหม่ซ่อนในกระเป๋าเสื้อ
อื้อฮือ
แล้วตอนจะเลือกตอนจะกาก็หยิบโพยนั้นเอามาดูแล้วก็กาตามที่ตัวเองต้องการนะ
ค่ะ
การใส่เสื้อนะครับการแต่งตัว ในวันนั้นที่เราเรียกกันว่ามินเนี่ยนมินเนี่ยนนะก็คือใส่เสื้อสีเหลืองมีเสื้อเสื้อคลุมมั่งไม่งั้นก็ใส่เสื้อสีเหลือง ซึ่งการแต่งตัวนะมันเหมือนการนัดหมายกันมา อ่า นัดหมายกันมา คนทั้งประเทศนะครับ อยู่ๆวันนั้นมันจะแต่งตัวเหมือนกันได้ยังไงเป็นกลุ่มเป็นก้อนขนาดนั้นนะครับมันมันซึ่งแตกต่างไปจากที่เห็นในภาพคนที่เข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเขาแต่งตัวด้วยธรรมชาติคือแต่งตัวให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้เกียรติกับสถานที่สมที่จะมาเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาแต่กับอีกกลุ่มหนึ่ง ใส่เสื้อเหลืองเสื้อคลุมสีดำนะครับเข้ามาในใน ห้องที่จะทำการเลือกตั้งเมืองทองธานีเสร็จแล้ว จุดสังเกตก็คือเพื่อให้เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันการเดินทางก็นั่งรถตู้มาด้วยกัน มาถึงหน่วยเลือกตั้งก็มาด้วยกันส่วนเรื่องถามว่า ซุกซ่อนอะไรเข้าไปไหม ในวันนั้นนะครับตัวสำคัญเลยก็คือเรื่องสมุดสวสามนี่แหละที่เราสามารถถือเข้ามาได้เลยจากจังหวัดเรานะ แปลว่าเรารับมาจากจังหวัดก่อนที่เราจะมาประเทศนะอันนั้นมันถูกไปผ่านขั้นตอนการเขียนไว้แล้วที่ เขาเรียกว่าแหล่งชุมนุมแล้วนะครับ
และอีกหนึ่งข้อสังเกตครับคือโพยที่เขียนไว้เนี่ยมันไปตรงกับหมายเลขที่กากบาทในบัตรเลือกตั้ง ยกตัวอย่างโพยที่คุณอัครวัฒน์จำลองขึ้นมา จากโพยฉบับจริงและเอามาให้ทีมข่าวเราดูนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นกลุ่มสอง ในโพยเนี่ยเขียนล็อกเลขเอาไว้ว่า ยี่สิบ ห้าสิบห้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่ ยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสามสิบหก
ค่ะ
ถ้าเกิดไปดูรายชื่อตามประกาศกกต.จะเห็นว่าผู้ที่ถูกเลือก ก็เป็นไปตามนี้ฮะ
อืม
ส่วนเรื่องนี้ผู้ตรวจการเลือกตั้งได้แจ้งไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินและ ดี เอส ไอ เพื่อตรวจสอบ คุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.เพราะเป็นคนอนุญาตให้ผู้สมัครนำใบสวสามเข้าไปในคูหาเลือกตั้ง ทั้งทั้งที่ระเบียบและข้อบังคับทำไม่ได้ ซึ่งกกต.แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้แต่คณะกรรมการที่ถูกแต่งตั้งขึ้นเป็นลูกน้องนายแสวงจึงเป็นไปได้ยากที่จะได้รับความเป็นธรรม
แล้วผู้ตรวจเขาก็ไปร้อง กรรมการการเลือกตั้งนะครับตามหนังสือที่ส่งมา อพอไปร้องกรรมการการเลือกตั้ง ก็กลายเป็นว่า พอมันเกิดเหตุเขามองเห็นแล้วว่ามันไม่เกิดความสุจริตเที่ยงธรรมแน่เลยต่อให้ให้ให้เปิดให้มีการเอาใบสวสามเข้าไปได้พูดง่ายก็คือโพยนี่แหละเอาเข้าไปได้เนี่ยมันจะส่งผลให้คนใดคนหนึ่งหรือไม่นะครับมันอาจจะส่งผลให้คณะ กลุ่มก้อนหรือว่าขบวนการใดเพื่อเปิดให้เขาได้รับผลประโยชน์ในเรื่องการทำโพยนี้ ทาง เลขากรรมการการเลือกตั้งก็บอกว่า ไม่เป็นไรให้เอาเข้าไปได้เนื่องจากเขามีการได้ดูได้เตรียมมาอะไรแล้วนะครับเสร็จแล้วเขาเลยไปร้องที่ กกตกกตกลับทำยังไงรู้ไหมครับกกตกลับไปไปตั้ง กรรมการสอบสวนซึ่งเป็นลูกน้องของแสวงเองนี่เป็นคนมาตรวจสอบเขานะครับ ในในเรื่องไอ้โพยเลือกตั้งเข้าหน่วยเลือกตั้งได้นี่นะครับ เขามองว่ามันไม่ได้มันมันเป็นไปไม่ได้ครับที่ที่ไอ้ เจ้านายจะไปสั่งให้ลูกน้องมาตรวจสอบตัวเองคงไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรอย่างแน่นอนนะครับ
อืม
แต่ตรงนี้ทางกกต.นะครับก็ชี้แจงว่าเอ๊ะศาลปกครองกลางเนี่ยเคยวินิจฉัยเอาไว้แล้วว่าสามารถเอาไว้สวสามเข้าไปได้
ค่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องมาต่อสู้ในเรื่องข้อมูลกันอีกทีนะครับ
อืม
ส่วนที่ออกมาเดินหน้าแฉเรื่องนี้เพราะอยากเรียกร้องความสุจริตเที่ยงธรรมที่ผ่านมามีผู้ร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะจึงไปร้องเรียนกกต.แต่เรื่องนี้กลับถูกแช่แข็งเอาไว้จึงอยากให้หน่วยงานและกกต.อีกเจ็ดคนที่มีส่วนรับผิดชอบในการเลือกตั้งตรวจสอบเรื่องนี้รวมถึงนายแสวงด้วยเพราะเป็นผู้ดูแลการเลือกตั้งไม่เป็นไปด้วยความสุจริตมองว่าควรให้นายแสวงเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในคดีนี้อาจจะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนเพื่อให้กระบวนการทั้งหมดถูกตรวจสอบให้แล้วเสร็จ ล่าสุดครับกลุ่มสวสำรองทำแบบสอบถามสำรวจความคิดเห็นประชาชนว่าเลขากกต.ควรยุติบทบาทชั่วคราวเพื่อให้ ดี เอส ไอ ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงคดีฮั้วสวแล้วหรือไม่ด้วย นี่เขาทำโพลก็เดี๋ยวรอดูว่าผลโพลที่เขาทำเนี่ยผลจะออกมาเป็นยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วอีกอันนึงก็ต้องจับตาก็คือ หก มีนาคมนี้นะคะว่าคณะกรรมการคดีพิเศษจะรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษหรือไม่เนี่ยนะคะ แต่ล่าสุดเห็นผู้สื่อข่าวบอกว่าไปสัมภาษณ์คุณภูมิธรรมด้วยนะ ประเด็นนี้บอกว่า เอ๊ะ ท่านคาดการณ์ไว้ไหมว่าผลคดีพิเศษเนี่ยจะดี
ครับ
เอส ไอ จะรับหรือไม่รับอย่างไร ปรากฏว่าคุณภูมิธรรมบอก คือมันยังไม่ถึงเวลาเนี่ยก็จะไปคาดการณ์ก่อนนะมันมันยังไม่ได้หรอกและที่สำคัญคุณภูมิธรรมย้ำเลยนะบอกว่า ไม่มีการพูดคุยกับคณะกรรมการคดีพิเศษก่อนอย่างแน่นอนเพราะว่าท่านเป็นประธานบอร์ดใช่ไหมหลายคนก็เอ๊ะท่านจะไปคุยไปดีลกับในคณะกรรมการหรือเปล่าอ่านั่นแหละท่านบอกว่าไม่มีทางไม่มีทางไปคุยก่อนแน่นอนทุกอย่างไม่มีการเมคอัพไม่มีการเอาคืนไม่มีการเอาความแค้นส่วนตัวพิจารณาตามเนื้อผ้าตามข้อกฎหมายตามข้อเท็จจริงล้วนๆนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยเห็นบอก
ไปล็อบบี้หรือเปล่า
คือตอนนี้เราต้องอยู่บนโลกความเป็นจริงนะประเทศชาติบอบช้ำมามากมากพอแล้วอย่าเพิ่งไปคาดการณ์อย่าใช้คำที่ท่านชอบพูดนะอย่าเพิ่งจินตนาการไปล่วงหน้า
ครับ
ค่ะ